สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีวิธีทำปลากริมกล้วยหอมทำแบบง่ายๆ จะได้ตัวขนมแบบนุ่มหนึบ น้ำกะทิหอมหวานมันเค็มอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยจะใช้เป็นกล้วยหอมสุกหรือสุกงอมแบบเปลือกดำๆก็ได้เลยนะคะ ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่อ่างผสมไว้ ทั้งหมดของกวางจะได้ 400 กรัม และบดๆให้ละเอียดเลย จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง และน้ำกะทิค่ะ โดยเอาแป้งมันสำปะหลังใส่ลงไปในกล้วยที่เราบดไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว นวดนวดผสมให้เข้ากันเลย ขั้นตอนในการนวดนี้ถ้าเหลวไปให้เติมแป้ง ถ้าแห้งไปให้เติมน้ำนะคะ ของกวางจะเติมเป็นน้ำกะทิ นวดนวดให้เข้ากันเลย นวดนวดมาสักพักพอได้เนื้อเนียนๆจับก้อนก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะโรยแป้งมันสำปะหลังที่ถาดสักหน่อย และหยิบแป้งมาก้อนหนึ่งคลึงๆให้เป็นตัวยาว ประมาณนี้ และจะโรยแป้งมันที่ขนมกันตัวขนมติดกันด้วยค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลย และจะตั้งหม้อใส่น้ำต้มให้เดือด และเอาขนมลงต้มเลย และคนๆไม่ให้ขนมติดก้นหม้อสักหน่อย และปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ให้เตรียมน้ำเย็นไว้น็อกขนมด้วยนะคะ พอขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมา พอขนมลอยขึ้นมาหมดแล้วกวางจะต้มต่ออีก 3 นาที ครบเวลาช้อนขนมขึ้นน็อกน้ำเย็นไว้เลย และจะเอาแช่ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น เนื้อมะพร้าวอ่อน และน้ำกะทิค่ะ โดยเอาน้ำมะพร้าวใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายเดือดๆดีแล้ว จะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ คนๆให้กะทิร้อนอีกสักหน่อยนะคะ และจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนๆให้เนื้อมะพร้าวร้อนอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะตักขนมมาใส่เลย คนๆอีกหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมหอมหวานมันเค็มอร่อยๆน่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้ว กวางขออีโมจิรูปกล้วยคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย